ช่วงช็อตเด็ดกระดานเซ็ง คลิปนี้นำเสนอกระดานของท่านอามัดหายอนะครับมาในนามศิษย์อาจารย์สาโรดราชันมฮอตแต้ม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เจอกับยอดยุทธมฮอตครับแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เป็น อี พี แรกครับช็อตเด็ดกระดานเซ็งของท่านอามัดนะครับและเป็นกระดานเดินก่อนก็ไม่พลาดครับมุ่งหน้าเป็นกองโจรฝั่งนั้นขยับ เก้าสิบสี่ ขึ้นมาแล้วก็ตามด้วย สิบเอ็ด สิบห้า ครับเป็นหน้าคู่ ท่านอามัดจังหวะนี้ไม่สนหน้าใครขยับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ขึ้นไปครับฝั่งนั้นเจ็บมาสิบดันขึ้นมาอีกตัวคล้ายๆเหมือนจะเล่นกันไก่นะครับเลยจะสามเหลี่ยมสั้นให้ซะเลยจะสอยกันไก่แต้มนี้ฝั่งนั้นเหมือนพลาดนะครับขยับแปดสิบสองลงมุมเลยโดนสวนง่ายๆเลยครับกินหมูท่านอามัดกินหมูซะแล้วกดสองโซเดียมคอมลงตาสิบเอ็ดครับตากดพร้อมจะเข้าฮอตฝั่งนั้นพลาดไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ยอมขยับออกครับไม่ให้เข้าง่ายๆอามัดดันขึ้นไปอีกตัวครับจะไปประคองกันเข้าฮอตนะครับทีนี้ชนะมีสิทธิ์แน่ครับแต่ชนะให้สวยจะเป็นแบบไหนมาดูฝั่งนั้นขยับลงมาครับทางเข้าฮอตนี่แทบมองไม่เห็นท่านอามัดขยับขึ้นไปเตรียมตัวประคองกันเข้าฮอตนะครับฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับสิบ สิบสี่นะครับเหมือนมีแผนนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันหมูจะสู้ปังต่อ ขยับสองมาเจ็ดนะครับในแต้มนี้มีนัยยะสำคัญถ้าท่านอามัดรีบเข้าฮอตแล้วก็โดนแต้มขังหมูแน่นอน
ชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่จะขังไว้
ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นแต้มนี้ท่านอามัดก็เห็นนะครับเลยขยับ สิบสาม เก้าซะก่อนยังไม่รีบฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ยังคงรออยู่นะครับขยับเบี้ยลงเก้า ยี่สิบสี่แต้มนี้แหละครับทำให้ท่านอามัดเห็นจังหวะดีจังหวะกดสี่โซเดบคอมดูแต้มนี้ดีๆครับท่านอามัดขยับทิ่มเลยนะครับยี่สิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็ทิ้งล่มกดสี่โซเดบคอมจังหวะนี้ครับ
แต่เสียใจด้วยหมัดกินสองว่ะ
ว่าอย่างนั้นนะครับเออฝั่งนั้นกดสองลงตาหมู
โลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมละหมัดเอาไปตัวเดียว
ว่าอย่างนั้นนะครับเออท่านอามัดก็ได้แต่เซ็งนะครับเฮ้ยไม่น่าเลยหมูหกนะครับเกมจบตัวนี้ครับเป็นกระดานจริงนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทนเจอกัน อี พี หน้าครับช็อตเด็ดกระดานจริงสวัสดีครับ